ลุงมาตัดหญ้าออกตรงนี้นะคะ ตรงที่เราปลูกแตงโมตรงนี้ค่ะ เมื่อเช้าวันนี้วันจันทร์เนาะ นี่ตัดออกแล้วก็จะไถตรงนี้นะคะ เดี๋ยวการต้องไปรื้อพลาสติกตรงที่ปลูกอันนู้นออกนะ ให้แกไถด้วย ตรงนี้จะปลูกกระเทียม ปลูกกระเทียมก็น่าจะแปลงเดียวแค่นั้นแหละเนาะ แปลงสองแปลงอะไรเงี้ย แล้วก็ปลูกหัวไชเท้า ปลูกกระเทียมแบบทางนู้นหน่อย เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะดินมันจะชื้นเนาะ หรือว่าแนวหนึ่งก็ได้แนวนี้เนาะ นี่ค่ะ เครื่องตัดหญ้ายังทิ้งอยู่เลย ยังวางอยู่เลย วันนี้อุณหภูมิตอนเช้า 17 องศาเพื่อน อยู่ๆก็อากาศเย็น กางก็เอ้ยทำไมมันเย็นๆวะ อันนี้ยังเป็นปลายเดือนสิงหาอยู่นะคะ วันที่ 29 สิงหาเนาะ ยังเป็นหน้าร้อนแต่ก็ใกล้ๆเข้าฤดูใบไม้ร่วงละ แต่ 17 องศา เย็นๆ นู่นชาวนา บางคนเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ นู่นนะคะ เกี่ยวเร็วจัง เพราะยังไม่เดือนสิงหาเลย นี่ค่ะ เดี๋ยว โอ้โห ลุงสุดยอดอะ ตัดตรงนี้ด้วยอะ เห็นไหมเพื่อน ถ้ามีคนมาตัดให้อะ เดี๋ยวกันต้องลองหัดใช้ไอเนี่ย ลุงไม่สอนให้สักที ไม่ใช่อะไรหรอก แกกลัวเราใช้แล้วมันแบบอันตรายอะ เออ แกก็เลย นั่นแหละ แกก็จะทำเองตลอด แต่มันแกก็ไม่มีเวลาเนาะ สวนผักของการมันก็เลยรก เพราะว่าการเกี่ยวเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็งอกละ มันต้องตั้งแต่แรกอะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บพริกกัน ลงมาแล้ว แล้วก็ใครเรียกอูจังนี่แหละ ว่าเรียกอูจังอูจัง แล้วอีกามันจะได้ยิน มาแล้ว บวบนี่เพิ่งออกดอก ดูต้นเหลืองมากเลย ไม่ทันแหละ มันจะกันยาแล้วเพื่อน ค้าบวบที่กดติดตามรอซื้อบวบ ปีนี้คงอดนะ ปีหน้าเอาใหม่ไปปลูกอีกที่หนึ่ง โอ้ยน้ำกระเด็นใส่ หญ้าขึ้นเพียบเลย หลังจากที่เราเก็บเมลอนหมดแล้วนะดู แต่อยู่ข้างล่างมันมีพลาสติกอยู่นะ ขึ้นท่วมเร็วมากเลย อันหนึ่ง ก็เดี๋ยวตรงนี้ปลูกกระเทียมดีกว่า อย่าไปปลูกตรงนั้นเลย เดี๋ยวให้ลุงตัดตรงนี้แล้วก็รื้อพลาสติกออก แล้วก็ให้ลุงเอารถมาไถเนาะ ถั่วเนี่ยไว้ก่อนเพราะว่าเรายังกินได้อยู่ ส่วนมะเขือยาวก็โอ้โห กินทุกวันเลย มะเขือเผา <laughs> กินทุกวันเลยค่ะเพื่อน มันมีที่ย่างแบบง่ายๆเนาะในเตาแก๊สอะ แล้วแบบก็อร่อยดีอะกินทุกวันมันจะออกหวานๆอะกินเล่นอะโอเค ลุงตัดหญ้าละ ลุงตัดหญ้าเดี๋ยวเราจะเก็บพริก ถึง300 กรัมหรือเปล่า สวยดีเนาะ โอ้โห ขยันですね。すごいですね、このおじいさん。 <laughs> พริกทั้งหมดที่การปลูกปีนี้ก็แค่แถวเดียวนะคะ แถวเดียว แต่ว่าตายก็ประมาณ 20% นะ เดี๋ยวจะมานับดูว่าปลูกกี่ต้น ต่อไปนี้ก็ปลูกปีละประมาณแค่นี้พอนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เอาที่รอดนะ ที่ตายนี่ไม่นับ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 โอ้โห 27 28 29 30 ประมาณ 30 ต้นเองเพื่อน ต้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ 30 ถึง 40 50 ต้นนะ แต่ว่ามันตาย น่าจะประมาณ 50 ต้นนั่นแหละ แต่ว่าตายไปเนาะ โอ้ย ปลูกสลับนี่หว่า เออ การปลูกสลับเนาะ สอง อ่ะ แถวนี้ก็น่าจะประมาณ 100 ต้นน่ะ คูณสองก็ 30 50 คูณสองก็ประมาณ 100 ต้น แต่ว่าเหลือประมาณ 60 ต้นน่ะนะ 50-60 ต้น นี่มันก็ไขว้ๆ มันก็อาจจะสองต้นเนาะ เนี่ยจะปลูกไม่เกิน 100 ต้นนะ เอาแค่แบบว่าพอกินต่อตัวเองอะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง แถวหนึ่งนะ 50 ถึง 100 ต้นเนี่ย โอเค ก็ปลูก 100 ต้นอะ แล้วอาจจะตายครึ่งหนึ่งก็ 50 ต้นก็ยังโอเคนะ เพื่อนๆ ปีหน้านะคอยดู แต่ไม่รู้จะมือหนักพอพอกมาแล้วก็ต้องปลูกอีกหรือเปล่า เออ เขือเนี่ยปลูกสองแถวนะ ตายเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตายเยอะมาก ตายเกินครึ่งอะ เหลือแค่ 10% เนี่ยที่เหลือ แต่ก็ไอ้ 10% เนี่ยได้เป็น 10 โลแล้วนะ ได้หลายกิโลแล้วนะ เรามาเก็บมะเขือต่อ เพราะว่ามันดกอยู่นะเพื่อน มันดกอยู่ ตายนี่ถ้าไม่ตาย ถ้าแบบสวยหมดนะ โอ้โห จะกินทันหรือเปล่า ก็สรุปแล้วเราจะปลูกแค่ประมาณปีละไม่ถึง 100 ต้นนะ อย่างละ 100 พอ เผื่อถ้าตายก็ทำบุญเนาะ 30 ต้นเหลือก็ยังดีอะไรเงี้ยเนาะ ปีหน้า ปีหน้าแพลน พริกจีน พริกจีนปีหน้าปลูกเยอะๆดีกว่า
วันนี้ก็มาเก็บพริกอีก เพราะว่าแบบแก่เนาะ เราจะเก็บแบบแก่ๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวที่นี่อ่ะ ตอนเนี้ย อีกา <laughs> เอ้ย หู มันบินลงไปตรงแตงโม ตรงสวนตรงนั้นตกใจหมดเลย ก็อันนี้ 30 สิงหานะ ยังไม่สิ้นเดือน ยังไม่เดือนกันยาเลย รู้สึกแบบว่าอากาศ บรรยากาศแบบเหมือนวังเวงอะนะ พอฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปค่ะเพื่อน มันจะ ถ้าหนาวมันก็ยังไม่หนาวนะ แต่ว่าพวกเสียงไม่รู้อะ ฟ้าหรือบรรยากาศเนี่ย มันจะเงียบลงนะ มันจะแบบ ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นน่ะจะรู้สึกคล้ายๆกันอะนะ มันจะเงียบๆเหงาๆ คล้ายๆว่า เสียงแมลงก็เสียงจักจั่นก็หายไปอะไรเงี้ย เออ นะ บรรยากาศอะนะ แล้วใบไม้มันก็จะเริ่มเหลืองแล้วเนาะ ก็ กังก็จะมา กังก็มาเก็บพริก แล้วก็อันแก่ๆก็เก็บไปไว้ วันเดียวมันก็สุกแล้วเนาะ ไอ้แก่ๆแบบเนี้ยประมาณเนี้ย เมื่อก่อนก็ซื่อๆไม่เก็บนะ เก็บแต่แดงๆ นี่ เก็บไว้วันเดียว แบบไว้ข้างนอกตู้เย็นอะนะ ไว้ธรรมดานี่แหละมันแดงนะ โอ้ ไป ลุงบอกคงไม่มีใครบ้าเลี้ยงอีกา ฉันนี่แหละจะเลี้ยงอีกา ดู เอาจริงๆนะ <laughs> ไปดูละ เพื่อนได้ถุงหนึ่ง ฟ้าเริ่มครึ้มๆนะ เราต้องรีบกลับ